ในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่งเพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่านอันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำถึงแม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟจะนำไปสู่การสรรเสริญศักดิ์ศรีและเกียรติในเวลาที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาปรากฏ พี่น้องชีวิตของคริสเตียนมีเป้าหมายนะเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การอยู่ในโลกนี้แล้วพระเจ้าอวยพรให้เรามีทุกสิ่งครบบริบูรณ์แน่นอนว่านั่นคือส่วนหนึ่งในพระพรของพระเจ้าที่ให้กับผู้เชื่อทุกคนนะคะคือชีวิตที่มั่นคงคือชีวิตที่มีครบบริบูรณ์ทุกอย่างแต่บางครั้งเราพูดถึงการครบบริบูรณ์นั้นไม่ได้หมายถึงทรัพย์สินเงินทองแค่อย่างเดียวนะคะคือความครบบริบูรณ์นั้นคือการที่เรามีพระเจ้าในชีวิตนะคะเมื่อเรามีพระเจ้าเรามีทุกสิ่งเพราะว่าพระเจ้าจะปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างของเราแต่ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเรามีเงินมากมายเราก็อาจจะถูกพวกสแกมเมอร์หลอกไปหมดก็ได้นะไม่มีอะไรที่มั่นคงเลยเพราะฉะนั้นทรัพย์สินภายนอกไม่ใช่สิ่งที่มั่นคงนะคะเราอาจจะมีสุขภาพดีแล้วเรารู้สึกมั่นใจว่าเราจะมีอายุยืนนานแต่อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่สำหรับเราที่เรามีพระเจ้าพระเจ้านั้นปกป้องในทรัพย์สินของเราพระเจ้าปกป้องจิตใจเราพระเจ้าปกป้องชีวิตของเราทุกสิ่งทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจในการที่เราจะมีชีวิตอยู่ในพระเจ้าว่าเมื่อเราวางใจในพระเจ้าเราไม่ขาดสิ่งใดเลยนะคะความเชื่อของเราต้องได้รับการทดสอบนะคะปากเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าเราเชื่อพระเจ้าแน่นอนว่าเราเชื่อพระเจ้าได้ในขณะที่สถานการณ์ทุกสิ่งเป็นไปอย่างใจเรานะคะแต่เราจะถูกทดสอบด้วยสถานการณ์ที่เราคิดไม่ถึงสถานการณ์ที่แย่เรายังคงเชื่อวางใจพระเจ้าอยู่ไหมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้อง ในการทดสอบความเชื่อของเรานะคะการทดสอบความเชื่อของเราเพื่อให้ความเชื่อของเรานั้นหนักแน่นและมั่นคงจนถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมารับเราทั้งหลายไปกับพระองค์นะคะเราต้องรักษาความเชื่อของเราจนถึงเวลานั้นความเชื่อของเราจะถูกทดสอบด้วยความโลภนะ เมื่อเรามีความโลภแล้วมีสิ่งที่ล่อตาล่อใจอยู่ข้างหน้าเราจะทำผิดต่อพระเจ้าไหมนะคะ เราจะถูกล่อลวงด้วยการล่วงประเวณีนะคะคนบางคนอยากจะมีคู่พระพรมากเลยแล้ววันหนึ่งมีคนเข้ามานะแต่อาจจะเป็นสามีของคนอื่นหรือมีครอบครัวแล้วนะคะเราจะเชื่อฟังพระเจ้าไหมในขณะที่เนื้อหนังของเราเนี่ยมันมีความปรารถนาที่แรงกล้าในบางสิ่งนะคะเราจะถูกทดสอบในสิ่งนั้นถูกทดสอบว่าเรายังคงรักษาความเชื่อความไว้วางใจพระเจ้าไหม บางคนอาจจะเป็นโรคร้ายใกล้ตายนะคะอธิษฐานแล้วดูเหมือนพระเจ้าไม่ได้รักษาเลยทำไมพระเจ้าห่างไปไหนพระเจ้าอยู่ที่ไหนนะคะเราจะถูกทดสอบแบบนี้คือความรู้สึกที่ว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ใกล้เราเลยพระเจ้าอยู่ห่างไกลนะคะความรู้สึกแบบนี้แหละที่จะทำให้เราหลุดจากพระเจ้าได้ง่ายนะคะพี่น้องแต่การทดสอบที่มาจากพระเจ้านั้นไม่เพียงแต่ให้เรารักษาความเชื่อเท่านั้น แต่การทดสอบที่มาพระเจ้านะคะเป็นการที่เราถูกหลอมด้วยไฟนะคะเพื่อให้เราเป็นคนที่ทนต่อไฟได้นะคะบางครั้งพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราเนี่ยทันทีเลยนะคะเราขออะไรจากพระเจ้าพระเจ้าตอบทันทีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าไม่ตอบ สิ่งนี้เพราะว่าพระเจ้าต้องการฝึกเราให้เราเป็นคนที่มีความอดทนนะจริงๆแล้วความอดทนเนี่ยเป็น คุณลักษณะที่ดียอดเยี่ยมมากๆนะคะสำหรับข้าพเจ้าข้าพเจ้าถูกฝึกความอดทนมา เป็นแบบว่า7 ปี 10 ปีนะคะถูกฝึกความอดทนมากๆนะคะ ซึ่งครั้งแรกเราเป็นคนที่ไม่อดทนต่ออะไรเลยการที่ไม่อดทนต่ออะไรทำให้ชีวิตของเราพังนะคะแต่เมื่อพระเจ้าฝึกให้เราอดทนและอดทนพี่น้องเราสามารถควบคุมทุกสิ่งในชีวิตของเราได้ด้วยการอดทนนะคะแล้วผลในชีวิตผลที่ดีมันเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์บางครั้งเราไม่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้านะว่าพระเจ้ากำลังจะสอนอะไรเราแต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าหนุนใจก็คือว่าไม่ว่าพระเจ้าจะสอนอะไรเราขอให้เราอดทนขอให้เราเชื่อวางใจในพระองค์และยังคงพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้านะแล้วเมื่อพี่น้องหลุดตรงนี้มาได้พี่น้องจะได้รับการยกชูในชีวิตพี่น้องจะแปลกใจตัวเองว่าฉันผ่านเหตุการณ์นี้มาได้อย่างไรเราผ่านมาได้เพราะว่าเราอดทนมันเป็น พระคุณที่พระเจ้าให้กับเราผ่านสถานการณ์นะบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยฉันน่าจะพังพินาศไปแล้วแต่ฉันรอดมาได้ยังไงฉันสามารถที่จะก้าวผ่านความลำบากยากเข็ญมาได้ยังไงนะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้ามองตัวเองนะ10 กว่าปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าย้อนกลับแล้วบอกตัวเองว่าฉันผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ยังไงฉันผ่านความอดทนสิ่งเหล่านี้มาได้ยังไงนะนั่นเป็นพระคุณของพระเจ้านะแล้วพระเจ้าให้ความอดทนเป็นของขวัญสำหรับเรานะเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องเช่นเดียวกันว่าให้เราอดทนรอคอยเวลาของพระเจ้าให้เราอดทนในการที่พระเจ้าจะฝึกชีวิตของเราให้เราอดทนแล้วรักษาความเชื่อนะแล้วพระเจ้าจะยกชูชีวิตของพี่น้องอย่างไม่มีอะไรที่จะฉุดเราลงได้นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ